สวัสดี สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้วสิมาใส่เบ็ดพี่น้อง นี่ก็เบ็ดเฮาได้หลายด้ามอยู่ตอนนี้ ขี้กระเดือนเฮาก็พอพี่น้อง สาวเจ้วขุดมาแต่เว็นพุ้นจ้ะ ตอนนี้ก็สิมืดสิค่ำแล้ว มายามใดก็บ่เคยว่าสิมาแต่เว็นพี่น้อง ปะ สาวเจ้วสิพาไปใส่แถวห้วย แล้วก็แถวเลาะไปแถว ลองเบิ่งแถวห้วยแถวฮ่อง แล้วก็ถ้าว่าใส่บ่เบิดเฮาก็ทันละมืดก็เฮาสิเลาะไปใส่แถวไฮ่นาเลยจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้น้อยหรือได้หลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแดดหลายมื้อ บ้านสาวเจ้วเขานั่น เขาใส่เบ็ดได้หลายคนพี่น้อง เขาเอาไปขายคือได้หลายหลาย ได้หลายโลเลยเขาว่า สาวเจ้วก็เลยอยากลองเอามาใส่เบิ่งพี่น้องว่าสิได้หลายคือเขาอยู่บ่เนาะจ้ะ ไปพี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่ง พวกเขาก็มาใส่ลัดหน้าสาวเจ้วแล้วนี่ เฮาสิทันเขาอยู่บ่นี่ ผู้เขาใส่หลายด่าง หลายอันแล้วพี่น้อง ตามฮ่องก็ใส่ลัดเฮาก่อนแล้ว นี่ โอ้ย ก็ใส่ เฮาบ่มีบ่อนใส่จ้ะ ประเด็น <laughs> เฮาสิบ่มีบ่อนให้ใส่เบ็ดเฮานี่แหละ อุตส่าห์ถือมาบักหลายหนึ่ง มาส่ง มาสากพวกเขาอีก มาสาก โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวเจ้วเริ่มใส่ห้วยเนาะ เพราะว่าตอนแรกว่าสิใส่แถวฮ่อง เขาปัดใส่ไปก่อนนะจ๊ะ เอาแถวห้วยนี่แหละพี่น้อง โอ้ย น้ำก็เลิกแต่แถวสาวเจ้วเว้นก่อน มีใส่บ่นะพี่น้อง ฮอยเกิบคน ฮอยเกิบคน เฮ็ดลานก่อนพี่น้อง โอ้ย ย่านนี่เฮาเหียดิ โอเคพี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้ว ไปตอนต่อพี่น้อง <laughs> เอาอันนี้ใส่ของคอไปเลยพี่น้อง เพื่อความสะดวกสบายจ้ะ สาวเจ้วก็สิใส่ถี่ๆ เด้อพี่น้อง มื้อมันค่ำมันเหลือหลายดวงอยู่ หลายอัน บ่อนนี้แล้วกัน โอ้ย ใหญ่แมงมุมปักหน้าเฮา ให้กบกินก่อน ห่วย <laughs> อย่าเพิ่งกินหลาย โอ้ย เยอะมุม ขอนะ ไปต่อพี่น้อง ไปพี่น้อง หลังที่สี่ เดี๋ยวสาวเจวสิไปใส่ที่สี่ที่สามนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนมันก็ค่ำแล้ว สาวเจวก็สิฟ้าวใส่บางอัน บางเทื่อสาวเจวก็อาจสิบ่ถ่ายให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งแค่บางส่วน เดี๋ยวสิมา เดี๋ยวสาวเจวก็สิมายามอีกทีกะ ตอนมื้อตอนค่ำพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย สูงไปเนาะ สูงไปพี่น้องเอ้ย สูงหลายกบสิโดดบ่ถึง ไปพี่น้อง เสียจูๆ นี่ โอเคพี่น้อง ไป มีแต่ขี้หินพี่น้อง ปู พี่น้อง ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วเนาะจ้ะ สาวเจวก็สิไปยามเบ็ดเนาะพี่น้องจ้ะ หลังจากที่เฮาใส่ไว้ตอนแรกเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมาเบิ่งกันว่ารอบนี้เฮาสิได้บ่ เพราะว่ารอบที่แล้วที่สาวเจวไปใส่แต่เฮิงนะพี่น้อง รอบนั้นก็พอได้อยู่ แต่ว่าฝนตกห้ำก่อนเนาะ <laughs> แต่รอบนี้พี่น้อง เอาไปพี่น้อง รู้สึกว่าสิมีไฟคนไป แม่นแน่ๆ พี่น้อง เขาไปหาใส่ ไปยามเบ็ดกบคือกันแน่ๆ เลย <laughs> ไฟแสงไฟมาแต่ไกล เฮาก็ฟ้าวไปดีกว่าจ้ะพี่น้อง ด้วยความที่แบบเดี๋ยวดึกมากก็เพื่อเฮายามแล้วมันก็สิ มันดึกเฮาก็สิง่วงนอนพร้อมเนาะ <laughs> ไปพี่น้องจ้ะ ก็หวังว่าสิได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีคนอื่นใส่พร้อมเนาะ บ่อนที่เฮาไปใส่มันก็บ่ คนเขาเคยใส่ไปแล้ว เขาก็บอกว่ามันบ่ค่อยได้บ่อนไฮ่นาจ้ะพี่น้อง แถวฮ่องก็คนอื่นก็ใส่ไปก่อนแล้ว แล้วใส่ลัดเฮาก่อนแล้ว แต่ว่าก็ลองไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เฮาใส่ก็ <sighs> ลุ้นกัน ไปลุ้นนำกันดีกว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้อง อันนี้มันหลอนพี่น้องเอ้ย <laughs> กบมากินไปแล้ว เดี๋ยวเฮาสิย้ายเบ็ดอีกรอบเด้อจ้ะ แล้วก็ให้มันต่ำกว่าเดิมนะจ้ะ เพราะรู้สึกมันสิสูงไปนี่ ถ้ามันโดดกินก็โดดได้แค่เอาได้แค่เหยื่อแค่นั้นแหละ ไปต่อไปเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ปกติใส่แถวนานี่สิได้ได้นี่ ต้องเห็นแล้วล่ะ แต่นี่บ่มีจักดีเลย ไปทางใดกะขี้กระเดือนยังอยู่เบ็ดคือเก่า <laughs> เฮาส่งสิได้กิน หรือสิได้กินแห้วนี่พี่น้อง น่ะ ทางนั้นก็บ่ติดซ้ำ มีแต่อยู่ครบเบิดจ้ะ หรือว่ามันบ่ค่อยมีไปจ้ะพี่น้องในห้วยนี่เนาะ บางเทื่อคนใส่หลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ค่อยถืกแล้ว แต่คนบ่ใส่หลายก็สิพอถืกอยู่ดอก เอ้า คือลกลึกลกลึกแล้วบัดนี้ หาบ่อนขึ้นก่อน พี่น้อง บ่ได้อีกแล้วนี่ มันกินแต่นั่น เบิ่งฮอย ฮอยมัน <laughs> มันกินอยู่แต่เฮา มันบ่เข้าเบ็ดเฮาจ้ะ ฟ้าเห็นแต่ฮอยตีน มันกินแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันหลุดออกเนาะพี่น้อง มันบ่เข้าเบ็ดเฮา มันหลุดออกแน่ๆ นี่ เห็นแต่ฮอยตีนมัน ยามเอาคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ไปไป พี่น้อง ถืกกบ แสะ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ย่านมันหลุดเด้ มันคือดีดแฮงแสะ อู้ อู้ หามาตั้งนานพี่น้อง ยามมันตั้งว่าหลายรอบนึกว่าสิบ่ได้แล้ว อู้ โตใหญ่อยู่พี่น้อง อู้ โอ้ โอ้ นี่ <laughs> บ่ได้ยิงเบิ่งนะพี่น้อง ย่านว่ามันหลุด นึกว่าสิบ่ได้ ดิ้นเดียวๆ มาแต่ไกลเลย อ่ะ ใส่ตื่มพี่น้องจ้ะ เกิบก็พอเกิบพี่น้อง ก็ยุ่งยากกับเกิบปานนี้ มา นึกว่าสิบ่ได้จักโตเลยในห้วยนี่ ยังดีได้อยู่นะพี่น้อง กบตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 ย่านแต่พลาดคัก อันนั้นยังบ่ได้ ยังบ่ถืกซ้ำ ไอ้พี่น้อง กะปู กะปูมันแล่น นี่ อุ้ย <laughs> เทิงหมาเทิงหยังหามาเต็มเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ พี่น้อง หลังจากที่ว่าสาวเจวยามได้ห้วยเรียบร้อย สาวเจวก็จะขึ้นไฮ่นาที่เฮาไปใส่เบ็ดไว้เนาะจ้ะพี่น้อง สรุปแล้วในห้วยนี่ได้แค่โตเดียวพี่น้อง ใส่ตั้งหลายลังบ่ได้ซ้ำ ได้แค่โตเดียว มันหลุดไปก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่ถืกก็หลายพร้อม ไปเฮามาลุ้นอยู่ไฮ่นากันว่าเฮาสิได้อยู่บ่เนาะจ้ะ ไป เมื่อยแท้ๆ บริการเฮาก็หลายได้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เต็มหน้าเต็มหลังอยู่ แล่นก็ได้ <laughs> โอเค พี่น้อง ได้อีกแล้ว เฮ้อ พี่น้องมาเบิ่งเหตุการณ์นี่ <laughs> กะปูหนีบกบ กบกำลังกินเบ็ด อุ้ย เฮาต้อง ว่าเพิ่นมา กะปูเพิ่นสิกินกบเฮาพี่น้อง แต่พ่อยังบ่เห็นดิ้น ปกติกบนี่มันสิดิ้นเวลาถืกเบ็ด แต่นี่บ่ดิ้น เพราะว่าถืกกะปูหนีบขาไว้ <laughs> ตายแล้ว ปลาก็ยังเกี่ยวเบ็ด ยังขายังมาถืกหนีบอีกเนาะ ทรมานคักเนาะ แต่โตที่สอง โตบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะนี่ โอเค พี่น้องไปต่อไป ไป พี่น้อง กบใหญ่กบยาวคักปานนี้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดดีพี่น้อง สาวเจี๊ยบบ่กล้าเข้า พี่น้อง บ่แม่นกบธรรมดาพี่น้อง บ่แม่นกบมีตีน ว้าย ปลาโตใหญ่หนึ่งพี่น้อง จั่งใดดี โอ้ย เป็นตาย้านนะพี่น้อง บ่เคยพบเคยพ้อ งูถืกเบ็ดกบ ปาติโต นึกว่าควายโยนๆ มา นึกว่าถืกกบอีกแล้ว บ่แม่นพี่น้องเอ้ย อันเยืองคัก <laughs> ถ้าเจอย้านงู พี่น้อง ฮอดไฮ่นาเรียบร้อยแล้ว สรุปขึ้นมารอบแรกไฮ่นา พี่น้องเอ้ย มีแต่หลุดกับหลุด บ่ได้ดอกเนาะนี่ มันแต่ห้อยตีนกบอยู่นี่แหละ แต่มันหลุด เฮาคือกินแห้วหลายแท้มื้อนี้ <laughs> คือบ่หมานแท้พี่น้อง ใส่เบ็ดกบไปกะท้อไปพร้อมได้นี่ มันแซ่บบัดนี้ เบ็ดเจ้าฮะ บ่แม่นมันเอาไปแล้วบ่ หึ พี่น้องเอ้ย หลังจากที่หายามใส่เบ็ดตั้งแต่ห้วยขึ้นมานา อยู่ห้วยได้โตหนึ่ง ไฮ่นาได้โตหนึ่ง พอดีเป็นสองโต พี่เลิกว่า มากินแห้วหลายเลย แถมมาเจองูอีกพี่น้องเอ้ย ว่าถือว่าบ่ได้เด้พี่น้องมื้อนี้ คนใส่หลายโพดนำพี่น้องเอ้ย จั่งก็เลยใส่ไป เฮาก็บ่ถืกปานใดดอก สาวเจวก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจวเด้อจ้ะ สาวเจวไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดี สบายดีจ้า